สนับสนุนข่าวกีฬาโดย โรงสีธัญบูรณ์สถาพร กำแพงเพชรไพโรธโฮมโปร และท่าขุนรามคอนกรีต ห้างชุมอิเล็กทริกมอลล์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวกีฬาทาง vsport กำแพงเพชร .com พบกับดิฉันสวรักษ์คุ้มคงศักดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะทำให้หลายพื้นที่รวมไปถึงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ต้องงดการจัดกิจกรรมสันทนาการหรือกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของคนจำนวนมากไปก่อนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทีมข่าวกีฬาของเราก็ได้มีข่าวนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ไปติดตามกันที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คน ต้านภัยยาเสพติด To be Number One Champion ครับกำแพงเพชร 2021 ค่ะ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานงานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คน ต้านภัยยาเสพติด To be Number One Champion Cup กำแพงเพชร 2021 ชิงถ้วยพระราชทาน ทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โดยมีนางสาวสุปตาคายทีม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยสมาชิก To be Number One และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมในกิจกรรมแถลงข่าวในวันและเวลาดังกล่าวทั้งนี้ด้วยจังหวัดกำแพงเพชรโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชรได้กำหนดจัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนผลการดำเนินงานของชมรม To be Number One ประเภทชุมชน ในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 คือการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คนต้านภัยยาเสพติด ภายใต้ชื่อกิจกรรม To be Number One Champion Cup กำแพงเพชร 2021 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่เกี่ยวข้องกับแหล่งอบายมุขและสิ่งเสพติด โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งนี้จังหวัดกำแพงเพชร ได้ขอพระราชทานถ้วยรางวัลจากทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One เพื่อมอบให้แก่ทีมที่ชนะการแข่งขัน เพื่อให้การขับเคลื่อนกิจกรรม To be Number One Champion Cup กำแพงเพชร 2021 ดังกล่าว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จังหวัดกำแพงเพชรได้กำหนดจัดงานแถลงข่าวขึ้น ในวันอังคารที่ 1 มิถุนายน 2564 เวลา 8:30 น.ถึง 10 น.ณ ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร จากนั้นนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยนายบุญช่วยหอมยามเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมกันปลูกต้นหว้าบริเวณด้านหน้าหอประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ จัดการแถลงข่าวกีฬาฟุตบอล 7 คนต้านภัยยาเสพติดในโครงการ To be Number One นะคะ ต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ ชมรมกีฬาอีสปอร์ตกำแพงเพชรประชุมพิจารณาแนวทางการบริหารชมรมพร้อมทั้งวางแนวทางการจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตเพื่อค้นหานักกีฬาเป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ที่สำนักงานชมรมกีฬาอีสปอร์ตกำแพงเพชรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายเทวันหูตาเสวี อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการชมรมกีฬาอีสปอร์ตกำแพงเพชร โดยมีนายวีระเอื้อจิตยานนท์ประธานห้างชุมการค้าอิเล็กทริกมอลล์พร้อมด้วยนายสมชายศรีราชัย หัวหน้าแผนกธุรการบริษัทสหกรีนฟอเรสต์จำกัด และคณะกรรมการชมรมกีฬาอีสปอร์ตกำแพงเพชรเข้าร่วมประชุมสำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อเป็นการแนะนำคณะกรรมการบริหารชมรมกีฬาอีสปอร์ตกำแพงเพชร การจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร และการคัดเลือกนักกีฬาเป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้กีฬาอีสปอร์ตถือว่าเป็นกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังเป็นที่นิยมทั่วโลก มีทั้งประเภทบุคคลและประเภททีม ซึ่งเป็นการพัฒนาจากการเล่นเกมแบบเดิมๆ ที่จะต้องมีการแข่งขันเพื่อชัยชนะ ซึ่งกีฬาชนิดนี้เกิดจากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้การสร้างทีมแข่งขันไม่ได้หยุดอยู่กับที่เพียงแค่กีฬาปกติเท่านั้นแต่ยังมาถึงในวงการเกมอีกด้วยซึ่งประกอบไปด้วยนักกีฬา อุปกรณ์กีฬา เมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง หรืออื่นๆ โดยใช้คอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์ชนิดต่างๆ เป็นสนามแข่งขันและใช้ในโลกของไซเบอร์ เป็นโลกแห่งการแข่งขัน ซึ่งปัจจุบันได้มีทีมนักกีฬา และการแข่งขันอีสปอร์ตเกิดขึ้นมากมายในระดับโลกค่ะ ถือเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นกีฬาที่ทันสมัยแล้วก็ใช้ทักษะในเรื่องของความคิดได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ค่ะสวนเงาะกำแพงเพชรออกตามฤดูกาลจากสถานการณ์โควิด -19 ได้มีการปรับแผนการขายออนไลน์ ลูกค้าสั่งมาเก็บแทบไม่ทันขายค่ะ สวนเงาะลุงสมชายตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ที่ 11 ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร มีเงาะกว่า 50 ต้น กำลังออกให้ผลผลิตดกทุกต้น สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร แต่ละปีเป็นกอบเป็นกำ นางจันทนาคำภารัตน์เจ้าของสวนได้พานางสาวกชกร การตารามนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สถานีพัฒนาที่ดินกำแพงเพชร พร้อมด้วยนายแสวงจันทร์ฝุ่น หมอดินจังหวัดกำแพงเพชร หมอดินอำเภอและเครือข่ายเกษตรกรชาวสวน ชมสวนที่กำลังให้ผลผลิตเก็บไม่ทันขาย และนอกจากมีการปลูกเงาะแล้ว ยังมีการปลูกผลไม้ชนิดอื่นที่กำลังออกผลผลิตแล้วเหมือนกัน สามารถสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำที่สวนเงาะลุงสมชัยแห่งนี้รสชาติดี โดยเฉพาะผลเงาะกรอบร่อนหวาน และอร่อยไม่แพ้กับจังหวัดอื่นๆ ลูกค้าซื้อไปกินก็ติดใจต้องมาหาซื้อกันอีก ถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จะส่งผลให้การค้าขายชะงักตัวลง ห้างสวนได้มีการปรับการขาย โดยมีลูกสาวเปิดตลาดทางออนไลน์ ได้ผลตอบรับดีเกินคาด ซึ่งมีทั้งลูกค้าในจังหวัดและต่างจังหวัด สั่งกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เก็บเงาะสดจากสวนแพ็คใส่กล่องวันต่อวัน และนอกจากนั้นยังมีแม่ค้าพ่อค้าในชุมชน มารับเงาะจากสวนไปขายอีกด้วย บริเวณริมถนนสายกำแพงเพชรพิจิตรเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชน ซึ่งจะเห็นร่มแดงกลางอยู่ริมทาง ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนผลผลิตเกษตรกร ชิมความอร่อยเงาะชาวสวนกำแพงเพชร เห็นลูกเล็กแต่เด็ดมาก ผลไม้ตามฤดูกาลไม่ใช้สารเคมีสำหรับลูกค้าสามารถเข้าไปซื้อชิมได้ถึงภายในสวน นอกจากจะได้รับความสดจากสวนใหม่ๆ เปลือกบาง รสชาติหวานกรอบแล้ว ยังได้ผ่อนคลายเที่ยวเชิงเกษตร ตอบโจทย์ที่เลี่ยงพื้นที่ชุมชนหนาแน่น ในการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือมาซื้อได้ที่บริเวณตลาดเกษตร หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร สอบถามช่องทางการซื้อขายได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 099-371-4488 083-160-0327 ค่ะ การันตีความอร่อยเงาะของจังหวัดกำแพงเพชรอร่อยไม่แพ้กับจังหวัดอื่นเลยทีเดียวค่ะ ไปดูกันที่ข่าวนี้ค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรจัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ วันพุธที่ 2 มิถุนายน 2564 ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นางนวลจันทร์แสงอุทัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานมอบสิ่งของกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปันเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2564 โดยมีนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร หอมด้วยนายสุวิทย์สันตติวงศ์ชัย ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร นายอำเภอและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมในพิธี เนื่องด้วยในวันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน 2564 เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี จังหวัดกำแพงเพชร จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน โดยได้รับการสนับสนุนจากที่ทำการปกครองจังหวัดกำแพงเพชร เหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง หน่วยงานราชการและภาคเอกชนในจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมจัดหาสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อนำไปช่วยเหลือให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดกำแพงเพชรได้ดำเนินการส่งมอบสิ่งของให้หน่วยงานระดับพื้นที่ เพื่อมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ต่อไป สำหรับหน่วยงานที่มารับมอบในวันนี้ได้แก่ อำเภอขานุวรลักษบุรีจำนวน 40 ชุด อำเภอพันกระต่ายจำนวน 28 ชุด อำเภอเมืองกำแพงเพชรจำนวน 20 ชุด อำเภอคลองขลุงจำนวน 20 ชุด อำเภอปางศิลาทองจำนวน 12 ชุด รวมจำนวนทั้งสิ้น 120 ชุดค่ะ ถือเป็นโครงการที่ทำกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับโครงการมีแล้วแบ่งปันค่ะ ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ และต่อกันด้วยข่าวสังคมรอบบ้านค่ะ สนับสนุนข่าวสังคมโดย บริษัทสิงโตทองไร้จำกัด ผลิตภัณฑ์ข้าวสารบรรจุถุง คุณภาพสะอาด ได้มาตรฐาน การผลิตเป็นสากล ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ด้วยอัตราการผลิต 2,000 ตันต่อวัน พร้อมบริการโลจิสติกส์ของไทย ด้วยคุณภาพมาตรฐานสากล ทั้งไทยและต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ ข้าวสิงโตทอง หอมนุ่มคุ้มราคา
Se liga nessa nova onda! Vem! Já cantei barabará, já cantei bereberê, já cantei o tchu-tchá-tchá, pra você fiz lelele. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar. Depois do ice eu te pego e do tchá-tchá-tchá. Agora eu tô chegando, vem aqui, vou te mostrar. Nesse embalo gostoso é de manhã que eu vou parar. Te jogo na parede, te chamo de lagartixa. Ah, delícia, ah, delícia, a pegada é Violenta, é meio sadomasoquista. Ah, delícia, ah, delícia quando eu danço na balada.
ไม่ต้องทำตัวเด่น แต่ก็ยากที่จะละสายตา กล้าเผชิญหน้าทุกความท้าทาย หนึ่งเดียวที่ผมเชื่อใจ คำว่าดีที่สุด หยุดเขาไม่ได้ Fortuner Legender และ Fortuner 2.4 ใหม่ สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ
เฉาก๊วยชะกังราว กลับเข้าสู่ข่าวสังคมรอบบ้านนะคะ เริ่มต้นกันที่ข่าวนี้ค่ะ ถือว่าเป็นที่ฮือฮาเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้ามือหวยชิ่งหนีปิดกลุ่มไลน์ปิดเฟซปิดบ้านหายเงียบค่ะ หลังชาวบ้านถูกหวยกว่า 10 ล้านบาททำให้คนเดินโพยพากันเดือดร้อน เพราะคนเล่นจะเอาเงินที่ถูกจากคนขาย แต่คนเดินโพยไม่มีจ่ายถึงขนาดถูกข่มขู่ค่ะ ที่บ้านปูชั้นเดียวมีรั้วรอบขอบชิดติดป้ายสุนัขดุหลังหนึ่งในพื้นที่พันกระต่ายอำเภอพันกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าบ้านหลังนี้มี2คนผัวเมียเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินโดยฝ่ายชายชื่อว่าใหม่ส่วนฝ่ายหญิงชื่อว่าเอได้มีคนเดินโพยหวยใต้ดินกว่า10คนมารวมตัวกันเพื่อทวงถามเงินจากเจ้ามือหลังจากที่มีชาวบ้านจำนวนมากถูกหวยประจำวันที่1มิถุนายน 2564 รางวัลที่1เลขท้าย3ตัวออก 972 ซึ่งเป็นเลขดังที่มาจากเพจแม่น้ำหนึ่งซึ่งเป็นผู้ให้เลขเด็ดในโซเชียลถูกติดต่อกันมาแล้วหลายงวดรวมกันเป็นยอดเงินรวมแล้วกว่า 10 ล้านบาทหลังหวยออกได้ไม่นานเจ้ามือหวยได้ไล่ลบลูกค้าออกจากกลุ่มไลน์ปิดเฟซบุ๊กหนีปิดบ้านเงียบและไม่สามารถติดต่อได้ในที่สุดนางสาวเอนามสมมุติเปิดเผยว่าตนเองเป็นคนเดินโพยหวยใต้ดินให้กับเจ้ามือรายนี้เป็นประจำโดยที่ผ่านมาหากมีคนถูกเจ้ามือรายนี้จะจ่ายตรงตลอดแต่ด้วยงวดนี้ทางเจ้ามือรายนี้ไม่อั้นเลขดังของแม่น้ำหนึ่งเหมือนกับเจ้าอื่นๆจึงทำให้มีลูกค้ามาซื้อจำนวนมากโดยตนคำนวณความเสียหายในครั้งนี้เฉพาะรายของตนเพียงรายเดียวประมาณ3ล้านบาทส่วนชาวบ้านคนอื่นๆก็มียอดแต่ละรายประมาณ 2-3 แสนบาทจึงได้มารวมตัวกันดังกล่าว ในขณะที่ผู้เสียหายรายอื่นๆกล่าวว่าที่ตนเองนั้นได้เดินทางมาที่บ้านของเจ้ามือนั้นเนื่องจากตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนโดนลูกค้าประจานทางโซเชียลทั้งมาทวงถามที่บ้านและข่มขู่จะทำร้ายร่างกายซึ่งตนรู้สึกหวาดกลัวจึงได้มาเจรจาต่อรองอย่างน้อยให้เจ้ามือคืนทุนค่าหวยเพื่อที่จะได้นำไปจ่ายคืนให้กับลูกค้าบ้างก็ยังดีเพราะลูกค้าบางส่วนก็เข้าใจ และขอแค่เงินส่วนที่เสียไปคืนเท่านั้น ในขณะที่บ้านหลังดังกล่าวปิดเงียบ ไม่มีคนอยู่บ้าน มีเพียงสุนัขที่เลี้ยงไว้เท่านั้น ขณะที่เพื่อนบ้านบอกว่าบ้านปิดเงียบตั้งแต่หลังหวยออกทางด้านพันตำรวจเอกภานุวัฒน์ภูจอมเพชร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพรานกระต่าย เปิดเผยทางโทรศัพท์ว่าสำหรับเจ้ามือรายนี้เท่าที่กำลังสืบสวนทราบว่าเป็นการเล่นพนันหวยใต้ดินผ่านทางออนไลน์ และคนเดินโพยส่วนใหญ่ไม่ใช่คนในพื้นที่ มีการส่งโพยหวยใต้ดินทางไลน์ที่บ้านหลังดังกล่าว จึงไม่มีความเคลื่อนไหวที่เป็นพิรุธและเท่าที่ทราบเป็นเจ้ามือใหม่เพิ่งทำได้ไม่นาน จึงอาจจะรับโดยไม่รู้ว่าเป็นเลขเด็ด และหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สืบหาตัวเจ้ามือรายนี้มาดำเนินคดีต่อไป ส่วนคนเดินโพยถ้ามาแจ้งความก็จะมีการจับกุมดำเนินคดีเช่นเดียวกัน เนื่องจากเป็นการลักลอบเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายค่ะ
ขายกันจ่ายซื้อขายกันจ่ายมาโอนไวตลอดนะ
ค่อนข้างที่จะวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะสำหรับการถูกหวยในครั้งนี้ค่ะ เจ้ามือก็ยังหาตัวไม่เจอนะคะ ไปดูกันที่ข่าวนี้ค่ะกองทัพแมลงกระเบื้องปีกแข็งนับหมื่นตัว บุกเข้าบ้านต้องหนีไปนอนบ้านญาติค่ะ วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นายนิพิธพงศ์ คูรัตนสิริ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงธรรม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ได้นำเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยอุปกรณ์และยาฉีดพ่นกำจัดแมลง ออกฉีดพ่นเพื่อกำจัดแมลงกระเบื้อง ที่ออกอาละวาดยึดบ้านของนางจำหลัดยิ้มจันทร์อายุ 83 ปี อยู่บ้านเลขที่ 21 หมู่ที่ 6 ตำบลทรงธรรม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร หลังพบว่ามีแมลงกระเบื้องปีกแข็งหรือแมลงกระเบื้องนับหมื่นตัว บุกเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านติดต่อกันมาจนถึง 1 สัปดาห์แล้วทำให้เจ้าของบ้านไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยภายในบ้านได้ ต้องหนีออกไปนอนอาศัยตามบ้านญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆแทน ทั้งนี้เพราะว่าบ้านอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกัน ไม่พบแมลงกระเบื้องปีกแข็งเข้าไปอาศัย แต่อย่างไรก็ตามมีแต่บ้านของนางจำหลัดเพียงรายเดียวเท่านั้นนายนิพิธพล คูรัตนสิริ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงธรรมกล่าวว่า หลังจากที่มีชาวบ้านมาแจ้งความเดือดร้อน ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับแมลงกระเบื้องปีกแข็งนับหมื่นตัว ที่มาอาศัยอยู่ในภายในบ้านแห่งนี้ตนจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลทรงธรรม นำอุปกรณ์พร้อมน้ำยาฆ่าแมลงฉีดพ่นเพื่อกำจัดแมลงเหล่านี้และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อน ส่วนทางด้านนางจำหลัดยิ้มจันทร์เจ้าของบ้านที่ถูกแมลงกระเบื้องบุกยึดครองได้พาเจ้าหน้าที่ตรวจดูแมลงกระเบื้องที่เกาะอยู่บนฝาผนังเพดาน รวมถึงตามเสื้อผ้าที่ตากไว้จำนวนมาก จนสร้างความรำคาญใจให้กับครอบครัวตลอดเวลา ต้องคอยมากวาดบ้านทุกครั้ง และในแต่ละครั้งจะได้แมลงดังกล่าวกองโต ต้องนำไปเผาทิ้งบ้าง ไปกองไว้และเอายาฆ่าแมลงราดบ้าง แต่ก็ยังมีมาอยู่เรื่อยๆ และนอกจากนี้กลิ่นฉี่ของแมลงกระเบื้องยังมีกลิ่นฉุนรุนแรงแสบจมูก บางครั้งก็กลัวว่าแมลงกระเบื้องจะบินเข้าหูเข้าตา วันไหนมีแมลงกระเบื้องมามากก็ต้องย้ายหนีไปอาศัยอยู่บ้านลูกที่อยู่ใกล้เคียงกัน และฉีดยาทิ้งไว้เป็นเวลานานกว่าจะกลับเข้ามาได้ค่ะ ค่อนข้างที่จะสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับชาวบ้านจริงๆนะคะสำหรับฝูงแมลงกระเบื้องในครั้งนี้ค่ะ ไปดูกันที่ข่าวนี้ค่ะสธจ.กำแพงเพชรประชุมจะเปิดรับสมัครสอบตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะ วันที่ 4 มิถุนายน 2564 ที่ห้องประชุมคลองสวนหมากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ดร.โรมพยมศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการรับสมัคร การสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้ง บุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพ.ศ. 2564 โดยมีนายพรชัยจันทคุณ รองศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชรจะดำเนินการเปิดรับสมัครการแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระหว่างวันที่ 4-10 มิถุนายน 2564 ในกลุ่มสาขาวิชาเอกที่รับสมัครจำนวน 14 สาขาวิชาเอก 83 อัตรา โดยผ่านช่องทางการเปิดรับสมัครทางไปรษณีย์เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งผู้สมัครสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร และจะส่งใบสมัครพร้อมเอกสารไปยังสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชรเลขที่ 8 ถนนปิ่นน้ำริ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยเขียนที่มุมซองให้ชัดเจนว่าสมัครสอบแข่งขันครูผู้ช่วยทางนี้จะถือวันที่ทำการไปรษณีย์ต้นทางประทับตารับฝากเป็นวันรับสมัครค่ะ เปลี่ยนวิธีการรับสมัครตำแหน่งครูผู้ช่วยกันใหม่นะคะ โดยรับสมัครผ่านทางไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะ วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ก่อนเปิดเทอมในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้ค่ะ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2564 นายสถาพรโพวี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเปิดเผยว่าที่ประชุมกรรมการวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้มีมติให้ขออนุญาตเปิดภาคเรียนที่ 1/2564 ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 2 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 การจัดการเรียนการสอนระหว่างวันที่ 1-11 มิถุนายน 2564 ใช้การเรียนการสอนในรูปแบบผสมออนไลน์และออฟไลน์สำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ 100% นั้น เน้นการสอนทฤษฎี หรือการสอนทฤษฎีหัวงานก่อน ไม่เน้นกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบออนไลน์ได้ ครูผู้สอนจะนัดพบนักเรียนนักศึกษาเป็นรายบุคคลหรือรายกลุ่มย่อย เพื่อรับเอกสารใบงานแบบฝึกหัด และใบความรู้ต่างๆ เมื่อถึงเวลาส่งงาน จึงทำให้นักเรียนหรือตัวแทนมาสาธิต ประกอบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งจะจัดกลุ่มรายวิชาละไม่เกิน 5 คน และต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาเท่านั้น และอาจมีการปรับเปลี่ยนแผนการเรียนการสอนออกไปตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงที่ 2 เป็นการจัดการเรียนการสอนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป โดยการเรียนการสอนในภาคปฏิบัติ อาจจะมีการประเมินและวัดผลในกรณีที่สถานการณ์คลี่คลายแล้วเท่านั้นค่ะ
ได้ดำเนินการแต่งตั้งก็โดยมีที่ปรึกษานะคะก็จะ
จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์กันนะคะ ก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวกีฬาและข่าวสังคมรอบบ้านที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะจะมีอะไรให้น่าติดตาม ติดตามชมทาง www.vsportkamphaengphet.com อีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง YouTube vsport TV นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเรากันด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
จะไปสุดขอบฟ้า ด้วยพลังรวมใจ เคียงคู่ไปถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นร่วมฝ่าฟัน เติบโตไปพร้อมกันก้าวไปกับทุกคนจะไปสุดขอบฟ้า
35 ปี ปตท.สผ.พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน